สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อทุเรียนมาค่ะ เข้าเมืองนะคะ เข้าเมืองเข้าบรบือ ไปช้อปปิ้งนิดหน่อย คิดถึงเห็ดมาก เมื่อคืนฝนตกอะค่ะ เมื่อคืนฝนตก มาที่นี่ ว่าจะมาหาเห็ดได้ยายมื้อนี้ หาเห็ดก็ตัดไปตลาด ไปไหนก่อนดี ยายบอกไปตลาดก่อน <laughs> ยายอยากกินทุเรียน <laughs> ก็เลยไปซื้อทุเรียนมาให้ยายสองลูก <laughs> อยู่ในรถ รถจอดนี่ค่ะเนี่ย เอารถมานะวันนี้ นี่ก็เดี๋ยวจะเดินไปป่าเห็ดซะหน่อย พยายามเห็ดกันค่ะ คิดถึงเห็ด เห็ดถึงแม้จะเป็นเห็ดยูคา แต่ก็อยากจะหาเนาะ มาตามเส้นทางเดิมเนาะ มันอยู่นี่ ป่ากุงก็อยู่นี่ที่ของเราเนาะ ที่ของเรา แล้วก็เราก็จะไปที่ตรงนู้น ที่ตรงนู้น ผ่านคอกวัวค่ะ โอ้ เมื่อคืนฝนตกนะ ดูแดด แดดมันร้อนนะ นี่แตงโมนะคะ แตงโม ลูกเล็กๆ หาใบตองใบใหญ่ดีกว่า ยังเหี่ยวเลย ยังเหี่ยวเลย โดนความร้อน ไม่มีหมาคู่ใจ มีหมาคู่ใจก็จะ ดูสิ เดินเงียบๆ เหงาๆ เดินมาคนเดียว เดินมาคนเดียวแล้วเราก็จะไป ตาม เอาแต่ตะกร้ามานะ ไม่เอาน้ำมา เพราะว่าน้ำอยู่ในรถ ยุงก็เยอะนะ ป่ายูคาดิ ติดๆ กันนะคะ เหมือนมานาแหละ เหมือนมานาตัวเองอะเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีเห็ดไหม หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนแล้ว นี่ค่ะ ฝนตกเมื่อคืนมีเห็ดไหม ไปดูกัน ไปดูกันนะคะ ไป เดี๋ยวมุดรั้วซะหน่อย <laughs> มีช่องให้มุดอยู่ มุดรั้วเข้าป่าซะหน่อยนะคะ สรุปแล้วนะคะ เห็ดยังไม่ออก มีแต่เห็ดเก่าที่ตกค้างเฉยๆ นี่ ได้ประมาณนี้ <laughs> ได้นิดเดียว ในถุงนะคะ เนี่ย ป่ายูคา เห็ดไม่ออกแล้ว อากาศแห้ง ต้องรอฝนอีกรอบนึงเนาะ โอเคนะคะ